เอา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะ สบายดีตอน ค่ำๆทุกคนเลย เปิดคลิปมากกะเฮ้ย พาเดียวเข้ามาป่าทุกคนเลย พอดีว่าเข้ามาเที่ยวนี้นี่เข้ามาสองคนกับสเอนะ ว่าสิ ขึ้นมาต่อเติม ไหเฮาทุกคนเลย ไหของบัทอนนั่นแหละเอามาทางตื้มอีกจังเล็กน้อยก็พอแล้วพอดี มันอะไรนะทุกคน บัทอนเมยแล้วนะทางก็เมยพอสมควรแล้วทุกคนเลย เอาทางมือเล็กน้อยนะ พอแล้วก็พูดแล้วมือเรื่องว่างๆจะเอามาหาบักทุกคน เอาเอามาหาอยู่หากินทุกคนเลย หาอยู่หากินพร้อมนะ เดี๋ยวสิไปหาก้านป่าทุกคนเลยลงไปหาไส้เบ็ดพร้อมอืมเดี๋ยวควันก็ได้ หาไส้เบ็ด สเอเพิ่นดังไฟอุ่นยุ่งเลย อืม
สบายดีทุกคน
สบายดีสเอ
สบายดีตอนค่ำ
พาสเอไปหา การเบิ่งป่าทุกคนใส่เบ็ดพร้อมไหมมันสีถึกหรือบ่แล้วแสเนาะ
มารอบนี้นี่ลุยหากินก่อนทุกคนเลย
โธ่
มาแต่ละรอบมีแต่ห้าวทางให้ทางให้
ไปเดี๋ยวเราไป หาการเขตเสเบ็ดทุกคนอยู่แล้วที่พักเก่าเขาใส่หากินที่เตอร์นะ
ไป
ขึ้นทางไป
ลงไปหาก้านไปทุกคน หาของกินแรง
มาอยู่บ่เด้ ถ้าไม่ได้ก็มีโมมาเป่ามองนะทุกคนเลย เดี๋ยวใส่
อืม
ลูกชายมาบุไทยก็น่าจะนอนอยู่ที่ภาคเก้านะทุกคนเลยเขามากับหมู่เลย
เลาะลงทุกคนเลยว่าสิหาเอาเขตเสด็จได้ ถืออยู่เฮ้ย
เจ้า ไปเที่ยวไปนางห้องนั่งกิน ทำคุณตั้งแต่โอ้นั่นน่ะกับข่าวคุณแล้วโอ้ย ฮะ
ไปลง
เอาเกือบไม่ได้ฉีดไปได้เงิน
ถือไปรถ ฝากไปละ เขตไปเลยเฮ้ยเขตน้อยเว้ยนั่นน่ะไปละ เขตน้อยนะไหมน้อยนะ
เฮ้ย เอานะเอาอย่างนี้นะ เอาเฮ้ย ที่ทุกอย่างดีของได้
เอา จะมาเชื่อมกันทั้งอะไร
มาแข็งนะสิ เป็นตัวละ มาเก็บเพชรนอกกันทุกคนเลย
น่าคือละข้ามเฮ้ย
ไว้บ้างสิครับ มาแข็งก็
ช่วยเด้อ
นี่
อืมเขียนมันหนาวทุกคนเลย
ของแก๊กแค่นี้นะ ของแอกแอกแอกเคมะนาวอ๋อทุกคนเลย โฮ้ยอันนั้นเจ้ามีนะเฮ้ย
โอ้ยก็โอ้เนาะ
ที่โฮ้ยนั่นนะ
แค่น้อยกระตุยแล้วนะไปเลยแค่มะนาวเฮ้ย
เอาเก็บมาแล้ว ไหนปะ
อือ
เสร็จแล้ว ลองไหมนะ เดี๋ยวแตะจากมันพี่
โอ้
เฮ้ยไปเถอะไป
แค่มะนาว สะบังด้วยนะ
โอ้ยดูวะ เออเน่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 ตัวนี้
แม่นเลย เออ <laughs> ตัวใหญ่ทุกคนนะ
ปั๊บนี่โบเซอร์โบเซอร์ได้ทุกคนต้องไปแกงตัวนี้เขาได้หลายนี่จิ๊ก
สุดแต่แค่น้อย อ่ะ ไปฟ้านั้นไปอย่างที่หน้าทุกคน
ใช่หรอ
นั่นแหละ ไปต่อไง กูบอล
เดี๋ยวมันไม่
มาต่อเลย
เอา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 
นี่เขาเอาแล้ว
โอ้ย เอาลอยน้ำลอยน้ำ ไปยาวไปนะ
ไปแล้ว
เอานาย มันมีปลายิ่งอยู่ไหม
คันมึงดู ฮะ
ปลายิ่งอยู่วะ
น้ำดำเลย เห็นปลานี่เฉย หลีได้นะเห็นปลา น้ำมันดำแล้วทุกคนเลยว่า
ปลาบ่มีเลยดำๆนี้
น้ำมันบ่ไหลแล้ว
กินไม่ได้เลยนะ
โอ้เห็นปลาใหญ่ไปกันทุกคนเลย
เอาเลยนะ
เขาใหญ่ไปละ
ไปนี้
โย ไปเลยเลย อะไรอ้อยไปเลย
นี่นี่ตัวนี้นะ เอาปลาตัวมาก
อุ้ย เจ้าอะไรมัก
หาเซเบตเขา การเครียด
ลงมาลงมาเลย ขึ้นหอมละ
เฮ้ย
ขึ้นหอมละ
หอมไปเลย
หอมมา
เดี๋ยว
แล้วไก่ตัวเฮ้ย
ลมพัดมาทางนี้ซ้ำมาปรับปรินี้ใช่
เออ เอายิงฟังยังไม่ได้ใช่ปะ โอ้
จักเพิ่นยิ่ง
สายบอกไทยหมานเลยทุกคนเลย
มาปรับเลยเนาะ
มาเด้อมาเด้อปิ้งไก่ป้า
ปรับเลย เป็นหมานใกล้แต่แต่ตัวเดียวตอนห้องนั้นบ่เฮ้ย
อ่า
ขอโทษใส่แผลตู้ด้วยใช่เนาะ
ฮะ
มาเทศลงมาปรับ
ตูดเบ็ดนี่พร้อม
ต้มต้ม ต้มก็ย่างอยู่อยู่ตักเอา
ยังอะไรกินเฮ้ย
ตักเอามา ปิ้ง
มาใส่เบ็ดก่อนทุกคนเลยบัดนี้ เราใส่เบ็ดก่อน
กินบ่ทีมมึงนี่นะเฮ้ย
อืม เออแล้วก็คือนี่ก็คือ
มันบ่กินด้วยเนาะ
อัน กุ้งนี่หลายขนาดเลยทุกคนเลยรอบหน้าก่อน
กงสำล้านเลย
ถ้าจึงซื้อ
เฮ้ย
โอ้ตาเดียวตั้งตั้งสองตาดิ
ซื้อตะนางเอ้ยซื้ออัน ตุ้มกุ้งมาอีกทุกคนเลยอันนี้มันน้อยพอกระเทินใส่
แมนจริงเฮ้ย
ซื้อของไก่มาใส่
หาเชอร์บ่ เราพอตัวนั้นสิ ต้องหาเชอร์เหรอ
มือมันก็ห้อยตะเล่นอยู่เบสนั่นแหละ
มันคือกุ้งวะ เอ๊ะท่านสายเนาะ สาย
มาทันแล้วไปไป เห็ดปลาคอทุกคนเลย
เอ้โอละ โอละโอละเอ้
เอาละ
เอ้เอาไป
เสียไปทุกคน
ย้อน
ร้อย
เอาพูดเขาแล้ว
เอา
พูดแล้ว
รูปไปช่างล่อ
นะ
เอา
พูดไปแล้ว หักพูดไปเลย
ห่าน
เด็ดบัน
แล้ว
เดี๋ยวอีกอะไร
ก่อนนะ
ผมไม่ยังไม่พูดเลย
นี่เลย โอ้ยเฮ้ย ร้อนแล้ว นี่ร้อนแล้วนี่ตัวนั้นสิก่อน นี่ตัวมันออกสิก่อน ตัวนี้นะมันทางนี้เนี่ยนะออกมาแล้ว
โอ้ย มันเป็นกินไปที่
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เด้อเอามาได้เถอะ
นั่นนะพวก นั่นตัวนี้ค่ะ
อ้าว ปดบ่ได้ แต่นี่แล้ว ปลาบ่ได้ใส่เฮ้ย
โอ้
นี่จุดเอาไปเลย
ย ประมาณทุกคนเลยเอาเลยว่าประมาณเมื่อนี้นะ
แม่นบ่
อืมเรียกโตเลยเห็ดปาก เห็ดปลาคอก็ไม่ได้เห็ดปลาเสื่อมก็ไม่ได้ปลาทอน เป็นนั่นเลิศพวกนี้นะ มาก็ถือมือมันบ่ฮะ
ดู
ได้กินแรงแล้วพอแล้วเอาเจอแล้ว
ปลาแซ่บโอ้ยสิได้
หาก็ได้ตัวนึงทุกคนเลยปลาปลาเสริมสี่ห้าตัว
เอามาก็ได้เชิญแต้มแส พี่นะสอย นี่ เยอะได้นะได้ที่เยอะชอบมากกว่าได้
หน้าปลาหน้าปลาขาวเฮ้ย
มันน่าเท่าทำตัวเองนะเอาเหมาติด
เฮ้ย หน้าปลาขาว
ใช่ไหม นี่นะ
แกงละ เจ้า
นี่แค่ อันนี้มาอยู่ปะ
เชื่อตัวนึงนะ
อืม นี่คือปะ
สองตัว
อืม โอ้ นี่น้อยเลย
เสียสิจะน้อยจะรอบผมมาเป๊ะทุกคนเลย เออเจ้าเชื่อเนาะเฮ้ยแบบรุ่นน้อยนี่แบบ แลบๆน้อยๆนะ
ตกแรกนี้
เขาเป๊ะ
แต่ว่า
แก้กันแล้วก็เอาเด้อ หูดอันนี้สิ
เก็บตรงนี้
เออเด็ด
โน่บ่เฮ้ยนี่เอ็นน่ากินเป๊ะ
นั่นทางเถิดก็เฮ้ย
เดี๋ยวเคยกินเอ็นน่ากิน
อ่ะแค่มือนะกะ
อือ
เออ
เจ้าเบิ่งเยอะ
อ่ะอันนี้อันนึง
เขาเด็ดดูแล้วมันเยอะฟองฟองมาแล้วมัน
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
เดินง่ายแล้วไป
เขียนหลายแล้วนี่นะ
เด็ดเลย
เขียนน้อย
อ้าวก็มัน ไม่บอกแล้ว
นั่นตอนนั้นนะ เออ หอยแล้วให้มะนาว
ใช่แหละ
น่าตอนนั้นกะ
โอ้ใช่คืออะไร
เดี๋ยวมาสิแก้มีพวกเอา
เอาไปดูเจอ ตัวตัวตัว กินไปแล้วเลย
งามได้ทุกคนอ่อนๆ
มันหาบ้างล่ะ
งาม
ยำใหญ่ทีนี้
อ่ะเดี๋ยวเราเบิ่ง
ทำอ้อยำใหญ่ถือ
เราข้างๆ
มันมีอ้อทำไมอ้อ ยำมันอ้อพื้น
นะค่อยเขตนะตัวใหญ่ใช่ไหม
โอ้โหได้แช่สิพี่
อ่ะ
แล้วเฮ้ยโอ้โหพี่
นะค่อยๆนะ เขาเก็บก็ ทอนมันเขตกระลายเด้ เจ๊สิเก็บเขตท่าทอนอยู่นี่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะเฮ้ย
นี่
รับรับอู้
ขอขอพี่น้อง
หัวใหญ่
เยอะเดินตัวที่เราบ่ได้เนาะ นี่ ขอพี่น้องเอ้ยปิ้งทุกคนเลย ปิ้งกับตำโคสุดยอดเลยนี่โคย่างอยู่
หักคอละ
นี่ ไป
เขตหลายหลาย
เห็นปะ เห็นได้
ที่ท่านหลายเลย
เอา เบิดแล้วป่ามันมันดู
เอาเก็บเขตเด้อ
หลายคนหลายไม่พอแล้วเอามา ได้แต่ได้มาก
ได้หลายก็
นี่มาแล้ว
รีวิ่งแกง ใส่เบ็ดได้การปลาได้การเขียดได้
ลายเดียวกันทุกคนเลย เสื้อลายหลางแต่ว่าสีหลางมอนิเตอร์นี่ก็เฮ้ยไปแล้วปุ๊บปุ๊บ แน่ไปเลย
อ่า ไปแล้วหาแข็งมาได้
หลังนึง เซิร์ฟสามหลังหลังนี้ปุ๊บเซิร์ฟนี่นี่ เซอร์จนมืด ขอตอนนั้นอยู่หันนะพี่ขอหัน ไม่ไปใช่ไหม
อืม
เอาไป
ท่าน ปีกจับนะ
เอา
อืมจุดอิ่มแล้ว
โอ้บอกเมอแล้วนี่นะ
น่ามันโดดกินนะ เอ้ยเฮ้ยจะน่าเด้
โอ้ปีกจับแล้วทุกคนเอาตกแล้ว
เออจนอิ่ม
เรียบร้อย รอดเลย โอ้ กินเดียวนี่นะ
อืม
ฮะจัดการแบบนี้
เฮ้ย ประมาณนี้ว่า
ถ้ารุ่นมื้อเช้าไปแล้วทุกคนเลย วันนี้นี่ เอาใส่ไปสิละ ใส่เบ็ดขับไล่เพื่อใส่นี่น้อยทุกคนเลยจะปิดแต่ เลิกละ ถือป่าอยู่อยู่ประเทศไหน ไหนมันใส่เนาะ
อืม
คือว่าป่าเนาะ ที่มันรถลายหลางเลยมือเช้ามาลุ้นเลย
คือบ่ทึกมาเบิ่งกันมื้อเช้า มาเสียเบ็ดเกลียวกันรูดอยู่ น้ำไหลถึงซ้ำทุกคน
โตเดี๋ยวก็มีสายนี่ด้วยนี่ มันเจอเด้ ปันปะไฟนี่เนาะ
สั้นเลย มันสั้นเลยจ้ะ รอดนี่บ่เขาใหญ่ อยู่บ่
หลายนะเฮตเกตนะ
ห่าน
โอ้
โอ้ยช่าง
ตกง่ายเลย
บ่ห่านอันนี้บ่ทอนเจ้าเจ้าเจ้า เห็นปลาใหญ่บ่เออแบบนี้
ไก่ อะไรนะ เนาะ
ไป เซอร์เบสไปเลยก็เรียบร้อยทุกคนเลยปลาก็ มันการบ่ได้ทุกคนมันพอจะได้กินนั่นแหละ
น้ำแดง น้ำแดงทุกคน
พอได้กินแรง
มาหาเรื่องข้าวเรื่องน้ำก่อนไหม
ไป มือแบบนี้เข้ากับพอได้นึ่งซ้ำ
มา
เหมือนเข้าห้องน้ำเข้านอนพักผ่อนมื้ออื่น
โลผักแก้ว
ยาม เบ็ดยามมอง
โอ้ นะ
มาฮอดที่พักแล้วไป
ขึ้นไปมา มีงามบ่ฮะ อืมแม่นบ่ มาฮอดกันนึ่งข้าวก่อนทุกคนเลย เฮาบ่ทันได้นึ่งข้าวนะ นึ่งข้าว อันนั้นนี่ ผักอันนั้นทุกคนผักตะเปะของสาวแอเพิ่นเด็ดมื้อเว้นนี่ ไปเลาะโห้ยแล้วเด็ดเว้นมามาไว้นะ อืมตัว ให้สาวแอเพิ่นเลอะป่ามาก่อนทุกคนเลยสิหาสิเอ็ดปิ้งกิน อืมได้ปลาคอตัวหนึ่ง เออปลาขาวเนาะ อันนี้เอาพ่อได้กินทุกคนปลากะไม่ได้เอาลงลายไปเลยได้
แม่นบ่ได้นี่
ฮะ
มันบ่ได้
<laughs> ได้อยู่
มาแล้ว
นี่ นี่ โอ้ ยังด่าฟอม
หมดแล้วบ่เท่านั้น
หมดแล้วบ่อันนั้นพอได้แกงเนาะเค็ดเนาะได้ อ่าไป
เก็บมะนาวนะ
พอได้แกงพอได้เค็ดนะ แกงเท่านึงเนาะหายอดผลผักมา
เห็ดบักนาว
แกงใส่กัน แซ่บรส ปลาข้าวนี่สิปิ้งกิน ตำบักทั่ว โอ้ผักใส่เอกเฮ้ยเฮ้ยเพื่อสิเอ็นให้ปิ้งดึงขึ้นเทิงบ่เฮ้ยปลายมันเออเอาขึ้นเทิงไปปลายมันนะ
เดี๋ยวขึ้นบ่
ฮาซิโลกินบ่หมดได้โลกินพอกินก็ได้ เดี๋ยวจะมาใส่ปลาก่อนทุกคนเลยใส่ปลาปิ้งนะ เอาบีมันออก ใส่แอร์เพื่อพาอาบน้ำแล้วใส่แอร์นี่ มาทอดยังให้อาบเลย สะแอเพิ่นสิต้มผักทุกคน ต้มผักหรือว่าลวกผัก กินกับปิ้งปลาแล้วก็ตำบักทั่วมันนี่ต้มหมดแล้วบ่ให้ผักนี่นะ
อืม
เออ
ต่อให้ปะซะ
พอแล้วสำหรับพอแล้วมากินบ่หมดเลย
เอาปะ เอาอีกก็ได้
บ่พอแล้ว
เอาปะ
โละไปเลยน้ำเนี่ยน้ำนี่น้ำมันนี่
เอาปะ
ฮะ
เออน่ะเยี่ยมมาเยอะเอาน้ำลวกผักเออน้ำล้างผักไม่ใช่ไหม
เสียงปืนยังไงได้พลาดได้เม่นนี่นี่มันหมูสิโยอะไรไม่ใช่เม่นแล้วรอบนี้เป็นหมูวะเฮ้ย
หมูป่า
ผ่านจัดหมูป่าแล้วบ่เสียงปืนเสียงไก่เติมทั้งนั้นทุกคนเลยอืมเป็นสองปิ้งเอาฟดได้ตัวนี้เลยจอกจอกจอกเลยกินข้าวดึกทุกคนเลยเออบ่ได้เนาะ
ระวังนะ
พริกเด้อเฮ้ยย่างปลาพี่น้องย่างปลาเอโอ้โอ้ไหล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 เลยตัวนี้เฮ้ย
เอาไม้ค้ำ
สะแอเพิ่นเอ็ดโคก็เล่นทุกคนเลยอืมนี่นี่โคตรแล้วมันพอแล้วบ่เฮ้ย
เอารถนี้บ่
พอแล้วปิ้งปลาของเราเนี่ยก็สุดยอดอีหลีพี่น้องที่ว่ากระลึกกระลึกนะมันเป็นต้นที่มันอ่านเลยอืมผักตะเปะทุกคนผักตะเปกกินลากก็แซ่บ หลายอันเฮ็ดทุกคนเลย ทางซอยข้าวได้ทางเฮ็ดกินได้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แม่บ่ฮอดเจ็ดแปดโมงซ้ำนี้ทุกคนเลย
ตอนไปหากินว่าการและมาให้กินแห่งการก็เก้า
แม่บ่ฮอดเจ็ดโมงแปดโมงซ้ำนี้เนาะ
เหมือนแทงขึ้นแล้วจ้ะ
<laughs> น่าจะประมาณเจ็ดโมงใช่ไหมเนาะ
<laughs> วักโมงรู้ซะ
ฮะ
วักโมงรู้ซะ
หากะเจ็ดโมงครึ่งซ้ำนี้
อืมตามแล้วซะ ไปหากินว่าจะเจอเนาะคือว่าไปกับคำละ
<laughs> ตำบักทั่วพี่น้องเอ้ยตำบักทั่วกลับนะ มาโทกะซื้อมาสองฝักเอ้ย ซื้อมาสองมัดทุกคนเลย
ลองฟังเนาะ
มัด <coughs> มัดที่เลยนี่ที่เลยนี่เราเอาไปต้มเอาเลยมันแห้วทุกคน
มาโถเคยเอกาแล้ว
<laughs> พอไปอะไรบ่
เอาไปเอกาแล้ว
เขาจะมาโทษบ่พี่เฮ้ย
ปุ๊เอา มาโถคุ้มมาโถอันนี้
หืม หืม
เราค่อยปุ๊มาโถคุ้ม
มาลาบเพิ่มปะ
บอ
แซ่บมาโทษนะ
บ่ได้ค้างเลยมาโถ
หืม
บ่ได้ค้างขึ้นมาเลยมาโถ
ร้อยทุกคนเลย อาหารของเรา ขอคักๆทุกคน มันจะแซ่บ ปิ้งปลากับใส่แอร์ออกมาเลย สุกแล้วปีปลาคอเนี่ย กินเท่าปิ้งนี่ก็ได้ปี ปลาที่เหลือปลาน้อยเจ้ากินมื้อเช้าก็ได้มันบ่กินบ่หมดดอก โอ้ยน้องเอ๋ย ลูกผักพร้อม ร้อยแล้ว เดี๋ยวสินายก่อน นายสก้อนทุกคนเลย เอามีปันข้าวปันหนึ่งนะมาสกคนที่ดีมีแห้ง มามาข้าวลุมหลาน หาอยู่กินไปเลยเถอะมันมัน มามาทุกคน ปิ้งปลานี่นะ ปิ้งปลาแล้วก็มีปิ้งกระจอนผม ปิ้งตัวกระจอนนะ กับตำบักโท โลผักทุกคนเลย อืมครับ ข้าวจะบางมาทอดพอเนาะ
หึ มา
มาบ้านคน กินข้าวนำกันนะกินข้าวแรง อืม
กินปลาเสริม
ข้าวบานเยอะ
กินกับตำมะทู
อืม ผักตะเปะทุกคนเลย อือหือ อืม อืมกิน อืมครับ อืม
บ่ทันใจมันเนาะ ยำอยู่กับตายอยู่กันยังง
อืม มันบดทอด
หึ
บดทอด
บดไปเนาะ
อืม เมื่อแล้วกินทั้ง
หึ
เมื่อแล้วอื่น ตำโท
ฮักแล้วบ่
ตำโทหมดแล้ว อืมต่อ มืดทุกคนเลยนะเก่งมังมอกอยู่ตำมาโทมาทอนก็มืดเลย โอ้ยตกเลย เหลือนี่เนี่ยเหลือแต่ปลาแดะตอนเดียวทุกคนเลย ฮะ ปลาแดะตอนเดียวมาทอดสิคูให้หมดใจ ให้มันเหลือเลยนะ ปลาแดะปลาคาบคองทุกคนเลย อืม ไปแล้วนิโน่ครับทุกคน
แบบเพิ่
ไปแล้วจุดาน
อืม แบบ
สุดยอด พอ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  อิ่ม สแอร์มันขึ้นมาหาบอนนอนเลยทุกคนเลย ปูบอนนอนบอนเศร้า เพราะว่าบอนนอนเท่านี้เท่าซีเอสปูบอนนอนนี่ทุกคนเพราะว่า เต็นท์เท่านะ หมากัดนะ หมากัดมายุ่งมายองมาละ สีนอนอยู่นี่แหละมาแรกนี่ผ้ากะสองพื้น อุ่นอยู่บ่ได้ใส่มาแรงเนาะ
อู้ดักไฟลุกๆรถ
อ่ะทุกคน ป่านนี้เดี๋ยวสีนอนก็ได้ พักผ่อนก่อนทุกคนเลยมื้อเช้านี้น่าจะไปหา ยิงเบิ่งนกกินมาให้นี่ทุกคนมันสูงกว่ามาให้นี่นะเอามาแล้วเอายิงนกมาให้เนี่ยมันบ่ได้ทุกคนเลย มันสูงกันเลยนะบ่ทอนขึ้นไปแล้วแต่ ย่านทุกคนเลย ย่านย่านตกได้นะ ไม้มันไม้ใหญ่ทุกคนเลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิเปลี่ยนไปสนิก่อนทุกคน อ่ะถือว่า มาเท่านี้ก็ ยังบ่ทันได้ความคืบหน้าไปเลยทุกคนเลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิขอปิดไว้สนิก่อนเดี๋ยวถ้าติดตามคลิปต่อไปนะ อ่ะพอกันคลิปต่อไปสบายดี